วิธีซ่อมแอร์แบบง่ายๆ
คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ
แป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวจะดูอีกรอบนึงนะครับ ซ่อมแอร์เสร็จแล้วก็ก็ ซ่อมแอร์เสร็จแล้วนะครับ ซ่อมแอร์เสร็จแล้ว รีโมทหายไปไหนอ่ะ อ๋อรีโมทอยู่นี่ ทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าตา ประมาณนี้ครับ ดูกันว่าจะเปิดได้ไหม
เออเดี๋ยวกินข้าวกันที่นี่แล้วก็รับไปน้องกลับด้วยกัน
ตอนนี้บานพับเริ่มเปิดแล้วนะครับ บานพับเริ่มเปิดแล้วครับ
นี่คุณผมบอก คุณอย่าคิดที่จะหลบหน้าผม ผมไม่ใช่คนที่คุณมาดูผมได้ง่ายๆ
คุณต่างหากที่ทำดูถูกฉันอยู่ปล่อยนะ
มัน มัน
นี่คุณถามจริงเหรอ
เฮ้ย ใช้ได้
ผมนี่มันน่าเกลียดมากอะไรนักหนา
เฮ้ย ผมซ่อมมือถือ
คุณลองไม่รู้
ได้เฉยเลย จะให้ฟังเสียงมัน
ปล่อยนะ คุณน้องคะ คุณน้องคะ
เป็นไงล่ะ ซ่อมได้เฉยเลย